สบายดีครับพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนนะครับ ย่ามมื้อแลงเนาะ ค่ำๆเข้ามาเบิ่งนะครับแนวทางหวยบ้านเฮาพี่น้องลาวพัฒนานะออก สองทุ่มครึ่ง ของประเทศไทยนะครับ ก็ครับ ชุดเน้นมันเป็นของบนไม่มาแต่มาเฉพาะหลักร้อยนะครับ ที่ผ่านมามันมาบนนะครับนะที่ผ่านมามันมาบนแต่เลือกหลักร้อยผิดอาจารย์ที่ผ่านมาเอาหลักร้อยมาทั้ง3ตัวนะครับ3ตัวมา1ตัวไม่พลาดนะครับทุกคนก็จะเห็น ชุด หลักร้อยของอาจารย์มี5มี8มี3นะครับ3ก็เข้านะฮะ307นะครับ307นะครับเดี๋ยว แต่ก่อนเอามา2ตัวมันยัง ไม่ชัวร์นะ แต่มันก็ยังชัวร์เพราะมันมาตัวที่2ที่3งวดนี้ที่ผ่านมาเนี้ยมันมาตัวที่3นะครับมันมี5มี8มี3นะว่า3มันมาตัวสุดท้ายมันก็ยังเดินอยู่นะครับงวดนี้ก็จะออกมาเหมือนเดิมยังชุด งวดที่แล้วเนาะ ยัง อาจารย์ยังไม่เอาออก มันมีทุกงวดแล้วแหละตั้งแต่ปี ต้นปีมามันอยู่ใน ไฟล์นี้ นะ เดี๋ยวจะให้นะทุกคนพิมพ์รัฐบาลนะครับรัวๆช่วยกันพิมพ์รัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นเนาะรัฐบาลงวดที่ผ่านมาก็ชุดเต็มอาจารย์ก็บอกทุกครั้งว่า ซื้อทุกตัวบนล่าง นะได้เฮแน่นอนนะครับใครไปดูไลฟ์ก่อนๆที่อาจารย์บอกนะมีเฮแน่นอนก็ได้เฮครับนะ ได้เฮแน่นอนนะครับ นะพิมพ์นะครับทุกคน
ไป เหนือใต้
64นะครับตามนี้นะครับทุกคนนะ นี่นะ รวมบนล่างนะครับนะซื้อทุกตัวบนล่างไม่ผิดหวังมีเฮแน่นอนอาจารย์ก็จะบอกตามนี้เดี๋ยวตัวเน้น นะครับเดี๋ยวเน้นเดี๋ยวตามไปในห้อง รายของอาจารย์นะครับนะ ชุด3ตัวเจอกันวันจันทร์นะครับชุด3ตัวตัวเน้น เห็นแล้วเนาะ1 2 3 4 5โอเคนะครับแคปแล้วก็ ไป รอดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่เนี่ยคงจะเทียบเคียงนะทุกคนเห็นชุดเต็มแล้วมาดูลอตเตอรี่ก็จะมองออกซื้อเราไม่อั้นนะส่วนที่จะอั้นนี่คือตามนี้ นะอันนี้ชอบนะครับ สี่หาง ในชุดหลักร้อยค่อยว่ากันอีกทีนะเห็นแล้วเนาะครับทุกคนนะเห็นหน้าอาจารย์เนาะ นะครับนะ นะตามนี้นะครับนะจวดจ้านแน่นอนนะครับจวดจ้านนะชุดเดินดีนะครับ4งวดซ้อน4งวดติดนะครับงวดที่5เนี่ย มั่นใจว่าจะมาบนมาล่างนะครับมั่นใจนะทุกคนเห็นแล้วเนาะนะ ตัวเต็มนะเห็นแล้วนะชุด9หางนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังสูตรนี้แหละนะเดินดีนะครับงวดวันที่1ธันวาคมก็ยังมาทั้งบนทั้งล่างนะ8494นอกนั้นมาบนนะครับมีงวดนี้มาที่ผ่านมานะครับมา97ตรงๆมาล่างนะครับนะทุกคนก็ มองไม่เห็นก็กอไปดูนะครับเพราะว่าอาจารย์เห็นทุกคนต้องเห็นนะครับนะถ้าอาจารย์เห็นมุมกล้องแล้วทุกคนต้องเห็นนะครับแชร์ไปดูนะครับนะในอะไรในระหว่างยังไม่สิ้นสุดการไลฟ์นะครับแชร์ไปเฟซส่วนตัวไปกอดูนั่งดูนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเห็นนะครับ อาจารย์ครับ add ไลน์ไปแล้วครับโอเคไปตามนั้นนะครับ add นำหน้ากรกาฬสินธุ์02นะครับเพิ่มเพื่อนไปนะครับจะได้ไม่พลาด เพราะว่านะจะไม่ลงให้นะครับทุกคนจะไม่ได้ลงให้เพราะว่ามันจะเป็นผลเสียต่อสมาชิกอันนี้ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ เพื่ออะไรถ้ามันอั้นแล้วเหมือนที่ผ่านมาอาจารย์ครับนะจัดเตรียมจัดซื้อจัดหากันนะครับเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับสวัสดีครับ